สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้าก็เป็นวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า หรือว่าตรงกับวันจันทร์นั่นเองจ้า วันนี้เด้อจ้าก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับสาวภูปอจ้า วันนี้เด้อจ้าสาวภูปอก็จะมีแนวทางเลขให้โชค มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยจ้า แล้วก็มาฝาก Fc ช่องสาวภูปอผู้ที่ติดตาม หรือว่าผู้ที่กำลังรอแนวทางของแต่ละอาจารย์นั่นเองจ้า สาวภูปอก็อาจจะลงคลิปช้าแหน่จักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าสาวภูปอก็ต้องไปค้าขาย แล้วก็เพิ่งจะมีเวลามาลงแนวทางเลขให้โชคให้ทุกท่านช่วงบ่ายช่วงแลงจ้า แล้วก็มีอาจารย์ใจดีหลายท่านที่เพิ่นเมตตาสาวภูปอจ้า ท่านก็เลยให้แนวทางเลขให้โชค เพื่อมาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกัน เพื่อสร้างรายได้ให้กับสาวภูปอจ้า เพราะว่าสาวภูปอก็บ่ได้เป็นคนมั่งบ่ได้เป็นคนมีจ้า ท่านก็เลยมีความเมตตา อยากช่วยเหลือสาวภูปอ สาวภูปอก็ได้นำแนวทางที่ท่านเมตตาให้ แล้วก็ได้นำมาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกัน ได้มาทำเป็นคลิปให้ทุกท่านได้เบิ่งกันจ้า สาวภูปอก็อาจจะได้ลงคลิปช่วงบ่ายหรือว่าช่วงค่ำค่ำแหน่ ก็ต้องขออภัยทุกท่านจ้า แต่ว่าช่วงเช้าเช้าหรือว่าช่วงบ่ายก็สาวภูปอก็ขายของจ้า ขายขนมโตเกียว แล้วก็ขายอย่างอื่นปนเข้าไปแหน่จ้า แล้วแต่มื้อแล้วแต่วัน กำไรก็บ่ได้หลายดอกจ้าทุกท่าน นี่ก็เป็นชีวิตที่สาวภูปอใช้ซุมื้อจ้า ก็ทำมาค้าขายแล้วก็มาลงคลิปให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกันจ้า สำหรับวันนี้เด้อจ้า ก็มีท่านอาจารย์มาใหม่จ้า นั่นก็คืออาจารย์ใหญ่ หรือปู่ใหญ่นั่นเองจ้า ท่านบอกว่า เข้ามาแล้วสามงวดจ้า ท่านให้เข้ามาแล้วสามงวด ท่านมาลงช่องนี้เป็นช่องแรก เป็นคลิปแรกเลยจ้าสำหรับท่านอาจารย์ใหญ่ สำหรับงวดนี้ท่านให้ตัวใดมาเบิ่งมาชมกันเลยจ้า วิ่งบ่รอบนล่าง งวดนี้นั่นก็คือ สำหรับสายวิ่งหรือว่าสายแล่นเลขตัวเดียว วิ่งบนวิ่งล่างนั่นก็คือหนึ่งจ้า หนึ่งตัวเดียวเลยจ้าสำหรับงวดนี้ แนวทางของท่านอาจารย์ใหญ่ ต่อมาจ้าทุกท่าน เลขจับคู่ท่านก็ได้ให้มาหลายคู่เพื่อให้ทุกท่านได้เบิ่งเป็นแนวทาง หรือว่าท่านใดชอบตัวใดก็สามารถนำไปลุ้นกันต่อได้เลยจ้า นั่นก็คือ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ทวนกันอีกรอบเด้อจ้าทุกท่าน สำหรับวันนี้แนวทางของท่านอาจารย์ใหญ่ที่ท่านมีความเมตตาให้แนวทางมาในงวดนี้เด้อจ้า งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า วิ่งบ่รอบนล่างเลขตัวเดียวเลขวิ่งเลขแล่นนั่นก็คือเลขหนึ่งเลยจ้า ส่วนเลขจับคู่นั่นก็คือ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เข้ามาแล้วสามงวดจ้าทุกท่าน นี่ก็เป็นแนวทางของท่านอาจารย์ใหญ่จ้า มาคลิปนี้คลิปแรก ท่านใดที่เข้ามาเห็นถือว่าโชคดีจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อจ้าก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบส่วนบุคคลเท่านั้น บ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แล้วก็บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันจ้า แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า สาวภูปอสวัสดีจ้า